ผู้ชมครับศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปใบเล็กสุดนะครับก็คือถ้วย ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนัดชิงชนะเลิศจะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ โดยจะเล่นกันที่ฟอร์ตูน่าอารีนานะครับในกรุงปรากสาธารณรัฐเช็ก เป็นการเจอกันระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าครับยอดทีมจากกันโชเซเรียอิตาลีนะครับ สำหรับทีมขุนค้อนนั้นพวกเขากำลังลุ้นแชมป์เมเจอร์รายการแรกในรอบ 43 ปีนะครับโดยแชมป์รายการหลักรายการสุดท้ายที่พวกเขาคว้ามาครองได้ก็คือแชมป์ FA คัพ เมื่อปี 1980 นะครับ หรือถ้าจะนับกันในถ้วยยุโรปนี่ก็ต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล 1965 เลยนะครับในปี 1965 ครับซึ่งคราวนั้นพวกเขาได้แชมป์ ยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพมาครองด้วยการเอาชนะ 1860 มิวนิกในรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นะครับ 1965 นี่ก็ 58 ปีมาแล้วนะครับที่เวสต์แฮมไม่เคยได้แชมป์ทัวร์ยุโรปมา ขณะที่ฝั่งฟิออเรนติน่านะครับ แชมป์ในทัวร์ยุโรปครั้งล่าสุดที่พวกเขาทำได้นี่ย้อนไปไกลกว่าเวสต์แฮมอีกนะครับก็คือในซีซั่น 1960 ถึง 61 ครับก็เป็นถ้วยใบเดียวกันครับก็คือยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพนะครับที่ฟิออเรนติน่าคว้าแชมป์มาครองได้เพราะฉะนั้น นี่คือการเรียกว่ามีโอกาสคว้าถ้วยยุโรปครั้งแรกในรอบเกือบ60 ปีสำหรับเวสต์แฮมขณะที่ของฟิออเรนติน่าเนี่ย60 กว่าปีมาแล้วนะครับ แน่นอนครับ ความต้องการตั๋วเข้าชมของแฟนบอลเกมนี้โดยเฉพาะของเวสต์แฮมนี่เรียกว่าโอ้โห ความต้องการสูงมากๆนะครับตามข่าวนี้บอกว่าแฟนบอลเวสต์แฮมนี่เดินทางไปที่กรุงปรากนี่ไม่ต่ำกว่า 20,000 คนนะครับทั้งที่เกมนี้เนี่ยนะครับเวสต์แฮมเนี่ยได้ส่วนแบ่งตั๋วเข้าชมเกมนี่แค่ 4,890 ใบเท่านั้นนะครับไม่ถึง 5,000 ที่นั่งนะครับเพราะว่า สนามฟอร์ตูน่าอารีนาเนี่ย ความจุของเขานี่อยู่แค่ 19,370 ที่นั่งเท่านั้นเอง ก็ถามว่าทำไมยูฟ่าถึงเลือกสนามแห่งนี้ซึ่งมีความจุค่อนข้างน้อยนะครับเป็นสังเวียนแข่งในนัดชิง ก็ต้องบอกว่าคำตอบก็คือถ้วยใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นถ้วยใบเล็กสุดของยุโรปนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ชิงกันที่แอลเบเนียนี่ก็ความจุไม่เยอะนะครับปีนี้มาชิงกันที่กรุงปรากนี่ก็ความจุไม่ถึง 20,000 ที่นั่ง นะครับแต่ว่ายูฟ่ายืนยันมาแล้วนะครับว่าตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปเนี่ยในถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยสังเวียนแข้งนัดชิงชนะเลิศจะต้องจุ 30,000 ที่นั่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าซีซั่นนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเขาเลือกกันไว้ตั้งแต่ก่อนซีซั่นจะเปิดแล้วนะครับ สำหรับการคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของเกียรติยศแล้วก็ถ้วยรางวัลที่ผู้ชนะจะได้ไปประดับตู้โชว์ที่สโมสรแล้วนะครับ ความสำคัญ อีกอย่างหนึ่งของการคว้าแชมป์รายการนี้ก็คือการจะได้สิทธิ์ไปเล่นในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มในซีซั่นหน้าเลยนะครับ เพราะว่าดูจากตารางอันดับในตารางของทั้ง2ทีมในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนี่ก็เรียกว่า อันดับไม่พอที่จะคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกทั้งคู่นะครับเวสต์แฮมนี่จบที่14ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วนะครับขณะที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยในกัลโช่เซเรียอาจบเป็นอันดับ8นะครับก็เรียกว่าพลาดไปอย่างเฉียดฉิวทีเดียว ส่วนเรื่องสภาพความพร้อมเกมนี้ครับ เวสต์แฮมจะไม่มีจาลูก้าสคามาก้านะครับ กองหน้าชาวอิตาเลียนซึ่งเจ็บยาวนะครับซึ่งเดวิดมอยส์ก็ยืนยันแล้วว่าหายไม่ทันก็แค่คนเดียวนะครับที่เหลือนี่ฟิตพร้อมลุยทั้งหมด นะครับแน่เรียกว่ากำลังหลักของทีมในแดนกลางก็ยังคงเป็นเดคันไลส์แล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับส่วน กองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นมิเคลอันโตนิโอนะครับโดย 11 ตัวจริงที่คาดนะครับอัมฟองอาเรโอรานะครับจะยืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับนายเอฟอาเกิร์ตกับเคิร์ซูมาครับเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟแบ็คขวาเป็นเทโลเคเรอร์แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นอารอนเครสเวลนะครับมิดฟิลด์นอกเหนือจากเดแคนไลส์แล้วก็ เดแคนไลส์เนี่ยจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับคู่กลางกับโทมัสซูเชกแล้วก็ปาเกต้าเนี่ยจะทำเกมรุกเป็น มิดฟิลด์3คนนะครับร่วมกับจาร์ลอตโบเว่นแล้วก็ไซเบนรามาที่ยืนประจำการริมเส้น2ข้างขณะที่กองหน้าตัวเป้าก็เป็นมิเคลอันโตนิโอนะครับ ส่วนฟิออเรนติน่าของกุนซือวินเชนโซอิตาเลียโนนะครับ เกมนี้ก็จะไม่มีแค่ซันวาโตเรซิริกูในทวารวัย36ปีที่เจ็บยาวไปคนเดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าสภาพทีมของทั้งสองทีมเนี่ย full team ทั้งคู่ เกมนี้เนี่ยก็ฟิออเรนติน่าแน่นอนครับว่าคงน่าจะนำโดยโซฟยานอัมราบัตนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมชาติโมร็อกโกชุดอันดับ4ฟุตบอลโลกก็จะลงคุมเกมในเกมนี้นะครับโดยระบบนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเปโตรเตราชาโน่นะครับเกมรับนี่มีลูคัสมาร์ติเนสยืนเซนเตอร์ฮาฟกับ นิโคล่ามิเลนโควิชนะครับส่วนฟูลแบ็กสองข้างเป็นคริสเตียโนบิรากี้กับโดโดนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ครับอัมราบัตยืนตรงกลางครับเล่นกับโรลันโดมันดาโกรานะครับแล้วก็ ตัวรุกนี่ก็จะมีจาโคโมโบนาเวนตูรานะครับประสานงานกับนิโคลัสกอนซาเลสแล้วก็โชนาตองอีโกเน่ครับส่วนหน้าเป้านี่จะเป็นอาตูคาบราวนะครับ สำหรับอัตราต่อรองจากร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับเวสต์แฮมยังถูกยกให้เป็นต่อนิดๆนะครับในเกมนี้ โดยอัตราต่อรองการคว้าแชมป์ของทีมขุนค้อนนี่อยู่ที่แทง 11 จ่าย 8 ไม่รวมทุนนะครับ ขณะที่อัตราต่อรองของฟิออเรนติน่าในการคว้าแชมป์นี่อยู่ที่ แทง 1 จ่าย 1 นะครับเรียกว่าเท่าทุนเลยทีเดียวนะครับ ก็ลุ้นกันครับคืนนี้ ตี 2 ตรงนะครับถ่ายทอดสดจากกรุงปราก ประเทศเรียกว่าสาธารณรัฐเช็กนะครับรักใครชอบใครก็เชียร์กันได้นะครับสุดท้ายใครจะได้ชูถ้วยไปรอลุ้นกันคืนนี้ครับ